ดีสวีดัสทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่ในช่องเวฟเวฟเหมือนเดิมนะครับผม ตบมือ ทุกคน วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกด้วย อย่างแรกเลยนะครับ คือผมได้ฉายามาใหม่ ฉายาเดอะอะไรไม่รู้ คืออย่างที่สองคือ ผมมีสิ่งนี้ มือต่ำกับอิปโป้ ผมมีสองช่องแล้ว แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตคุยกับเพื่อนแป๊บ โอเค มาแล้วคุณ ทุกคน คือผมจะสุ่ม เอ้ย ไม่ใช่ ผมจะเล่น อะไรวะ เออ เข้าใจแล้ว ผมจะเล่นโหมด rank นะครับผม ผมจะเล่นโหมด rank เป็นครั้งแรกนะครับ โดยใช้หมัดมือต่ำนะครับผม ไปกันเลย ทุกคน ได้คู่แข่งแล้ว ใครก็ไม่รู้ โอ้ย โอ้โห มาโทษ ทำไมเนี่ย เริ่มเกมได้ เฮ้ เฮ้ เฮ้ย มีคนโลก คนโลกเหนือ คนโลก เอาไปหมดของโคตรดี โอ้โห เนี่ย คลิปนี้มีคำหยาบคาย เข้าใจด้วยให้ อุ๊ย โอ้ย เล่นกากจังวะ อุ๊ย เอา ยืนนิ่งทำไม อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบนี่ครับ เอา อุ้ย ได้เลยนี่ โคได้เลยนี่ โคได้ดีๆ เด้ออะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งออกเกมแม่งโคตรซัปโป โอเค เดี๋ยวอ้าย ไปเลย ต่อ ตัดไปตอนได้เลย อ้ายตอนนี้เข้ามาแล้ว ได้คู่ต่อสู้ใครนี้ ว้าว อ๋อ ก็นึกว่าอะไร ชื่อนี่เอง อ่ะ คราวนี้ อุ้ย เดี๋ยวเจอหมีขั้วโลก โอ้ หมัดช้าด้วย อุ๊ย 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 ไอ้สัตว์เกมโคตรแหลก เอาไปแดก อุ๊ย มาสีทองเลยอะ ลืมไป อุ๊ย มึงก็มาดิ เอาไปแดก แล้วก็เอาไปแดกอีกหนึ่งหมัดนี่ TTTTYYYY 584 โอ้ย หน่อยนี่ไอ้นี่ ทำเราบาดเจ็บ อ้าวเฮ้ย จีโดด อุ้ยเกมกาก อุ้ยไอ้เพื่อนหัวควาย อุ้ยไอ้เพื่อนหัวควาย เอ้า ไอ้เกมเหี้ย เอาไอ้เหี้ย ไอ้เพื่อนปัดหัวควาย อุ้ยเกมกาก ไปแจก เอาไปอีกมัดจ้า รอบสุดท้ายเฮ้เฮ้เฮ้เบคอนน้อย เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยไอ้เชี่ย มันก็มาดิมาดิ โอ้ ว้าว อุ้ย อุ้ย เกมกาก เอ้า เอ้า ไอสัตว์เกมแม่งกาก โอเค ได้เลย วู้ ล็อกกี้ ล็อกกี้ มันคืออะไรวะ โอเคทุกคน คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย